DKS เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับอยู่ ดูด้านหลังกันรู้นะครับ วันนี้อยู่กับหมอโบ้ทนะครับแหมแต่งตัวดูเลยแบบอย่างกับยากูซ่านะครับแหมบางคนบอกว่าพี่โบ๊ทไม่มีถุงมือนะครับไปพัดหน้าแล้วกันนะครับ ถุงมือนะครับ ต้องไปหาซื้ออีกนะครับ นะครับวันนี้อยู่หมอโบ้ทนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำการจัดฟันครับ นะครับ ดูครับเด็กจัดฟันบางคนแบบ ไม่รู้ไงนะครับ แบบการจัดฟันทำยังไง บางคนแบบ อันนี้คือความรู้นะครับ แบบเป็นความรู้เลย การจัดฟันทำให้ฟันเราสวยขึ้นดูดีขึ้นเวลาเรายิ้มนั่นเองนะครับ แต่บางคนครับเขาไปจัดฟันครับ เขาไม่รู้อยู่แล้วครับว่าหมอเนี่ยทำอะไรกับฟันเขาบ้างนะครับ วันนี้ครับเราจะมาดูกันครับว่าที่หมอเล่นกับเล่นเล่นปากคุณเนี่ยในปากที่คุณไม่เคยเห็นเนี่ย มาดูกันครับว่ามันจะเป็นยังไงในซีรีส์นี้ไปดูกันเลยครับ เอาละครับนะครับ จะบอกเลยนะครับ ก่อนที่ผมจะมาเล่นเกมนี้ผมก็ไป ศึกษา
Welcome to Surgery Squad. I'm Doctor Jeff,
ผมก็ ไป
and today we're going to talk about braces, those fantastic bands and wires that help straighten out crooked teeth.
ผมก็ไปศึกษา ข้อมูลมาเยอะแยะนะ ครับผมก็เท่าที่ทำได้นะครับ ก็นี่ ครับนี่คือฟันของ
Let's face it, most of us do not have perfect teeth.
คนที่ยังไม่เคยจัดฟันนะครับ ผม
Everyone's smile is unique.
อันนี้อยู่หมอหมอเจฟนะครับ
Some people's teeth are just a little more out of shape than others.
หมอ เจฟวันนี้ หมอเจฟที่ทำได้ขบกับเรานั่นเองนะเขา กลับมาสอนเราทำฟันวัน
Your teeth might be crooked, or your upper and lower jaws might.
นี้นะครับขอบคุณหมอ เจฟมากนะครับ
Braces are a series of brackets, wires, and bands that are used to guide your teeth back into the correct position.
นะครับ จัดฟันเขาที่ก็จะมีแบบ นี่ครับฟันเราจะ สวยงามนะครับเห็นไหมฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าไอ้เจ้าสีชมพูอะไรอย่าง
This improves looks, makes it easier to chew, and at times even improves speech.
เงี้ย มันเอาไว้ทำ อะไรครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
Our patient today has what looks to be an overbite.
นะครับ วัน นี้อยู่กับคุณผู้หญิงนะครับผม
We want to see how noticeable it is.
นะฮะ เขาจะมาเป็น ผู้เป็นหนู
We'll start by getting a record of the current state of her teeth in many ways, including x-rays, impressions, and photographs.
ทดลองให้เรา นะครับ วันนี้จะมาจัดฟันกัน ให้ สวยนะครับ นะครับ วันนี้อาจจะไม่ซาดิสหรืออะไรมากมายนะครับแต่ก็เป็น
We'll start by taking some x-rays.
part ที่สี่แล้วนะครับจากการที่เราเป็นหมอนะครับ โอเคนะครับ อย่างแรกนะครับ มาเรามาทำฟันกัน อ่านะครับ ก็เป็นการที่แบบ ให้มันเหมือนว่ามันไอเหมือนว่าตรวจอะไรสักอย่างอ่ะแบบใช้คอมพิวเตอร์นะครับ ในการเลเซอร์นะครับ เพื่อจะทำให้เขาแบบ ไป ทำการเออเนี่ยฮะแล้วก็
Next, we'll take an impression of the teeth.
ใช้เนี่ย ทำเหมือนเหมือน
We put a special gel on the bite mold.
บล็อกอะ บล็อกเข้าไปที่ ฟันเรานะฮะ
The gel comes in lots of terrific flavors, like candy cane or chocolate cake.
แบบเหมือนว่าให้ จัดให้ดูรูป ร่างว่าฟันเราเป็นยังไง
Can you put the mold in the mouth?
นั่นเองนะครับ อ่าเสร็จแล้วอ่ะทำไปฮะก็คือทำบล็อกฟันนั่นเองเพราะจัดฟันเราคนฟันแต่ละคนมัน บล็อกมันเหมือนกันกูจอบโอ
Great job! We'll have my assistant make the bottom impression.
เค ครับ
Once we have them both,
นี่ฮะแล้วเขาก็จะ ไปหล่อนะครับให้เหมือนหล่อซิ
we'll use the impressions to make a plaster model of the patient's teeth.
ลิโคนหล่อหล่อ ปูนปอเตอร์อะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับ
Okay, we've got our impressions and x-rays,
เสร็จแล้วเป็นการหล่อ ฟันนั่นเอง
and we can see that our patient needs braces.
ให้แบบไปจัดไปทำเป็นโครงร่างครับว่าเมื่อเรา
I've also taken some photos for our before and after wall.
จะไปทำเหล็ก ไงเราควรจัดยังไง นั่นเองนะ ครับ
We'll arrange an appointment for next week to put the braces in place.
เหล็กกี่ เส้นเราควรถอนฟันไหนอะไรอย่างนี้ว่าไปนะครับ ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์นะครับหนึ่งสัปดาห์ โอ้โหเหนื่อยนะครับ นะครับ เด็กเขาคือเขาเรื่องหนึ่งสัปดาห์ทำไมถึงมันนาน ก็คือทำทำลงทำ เหล็กหมอทำลงทำเหล็ก
Our patient is back, and we're ready to put on her braces.
นั่นเอง เพื่อจะให้เข้ากับบล็อกฟัน เรา
In some cases, a patient may need Spacers placed between the teeth for a week to create more room for the bands.
นะครับ อืม ครับ
Our patient does not. We'll start by polishing all the teeth.
อ่า
Making sure there is no debris on the teeth will ensure that the braces adhere better.
ครับผม
Run the polisher over the teeth to clean them.
อืม นะครับ เขาจะเอาเนี่ยนะครับ มาทำความสะอาดฟันก่อนนะครับ ขูดหินปูนอะไรบ้างนะเออนะฮะ โอเค โหเสียงแม่งเสียวมาก ก็คือขูดหินปูนให้มัน เพราะการจะจัดฟันนะครับ มันต้อง ต้องทำฟันให้เราสะอาดก่อนไม่ได้แบบ ไอ้ห่าฟันเหลืองหินปูนเยอะนะครับ ไปจัดฟันแม่ง พอถอนสอดพอทำเสร็จปั๊บฟันแม่งก็ยังเหลืองดีฟันก็ไม่สวยครับ แล้วจัดฟันเพื่ออะไรถูกปะนะครับ การจัดฟันเพื่อทำให้ฟันเราสวยนะครับ ให้เราดูดีเวลาเรายิ้มนะครับ มา อันนี้ฟันเขามันจะเห็นนะครับ มันจะมีฟันเขาบินบินสองซี่ข้างบนสองซี่กลางนะครับ แล้วก็ฟันจะไม่เท่ากันนะครับการจัดฟันนี้ครับทำให้ฟันเราเท่ากันและฟันเราสวยนั่นเองนะครับ ผมมา continue อ่ะนะครับ
Wow, what a marvelous job.
ว้าว
I can almost see myself in those teeth.
นะ
We need to put on some molar bands to anchor the braces.
นะครับ อืม
They circle the whole tooth and have a hook on the outside of the tooth.
มอเตอร์ แบน มอเตอร์แบน แบนเป็นเป็น
Slip the molar band over the tooth.
นะครับมอเตอร์แบนนี้นะ ครับ
We'll cement it into place later.
มันคืออะไรนะครับ มันคือเหล็กยึดครับ เวลาทุกคนเห็นไหมเวลาทุกคนเคยเห็นเด็กดัดฟันเวลาเพื่อนดัดฟันหรือว่าเราตัวเองดัดฟันอยู่แล้ว มันจะเป็นเหล็กยึดครับนะครับ เป็นเหล็กยึดกรามตรงกรามสี่ซี่หรือว่าตามคนก็สองซี่ว่าไป แล้วจะเอาลวดนี่ครับทำฟันตรงเนี้ยนะฮะเอ้ยเดี๋ยวไม่เห็นภาพ เอาลวดนี่ครับ ให้มันขึงตรงนี้ให้ครบนะครับอย่าดูกันแล้วกันนะครับ คือมันต้องมีมันต้องมีตัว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 ทำให้มัน ให้มันดึงลวดได้นั่นเองนะครับ ก็คือโอเค เดี๋ยวก็รู้นะครับอธิบายไม่ถูก
Great.
เหมือนกัน
Now we can start putting the bonded brackets on the rest of the teeth.
ตัวยึดนั่นเอง นะครับเขาจะแล้ว เขา
We've placed a lip guard over the teeth to give us room to work.
ใส่เหล็กไป ปั๊บเขาก็จะเอาไอ้ตัวเหล็กอะไรสักอย่างเหมือน ครีมอะไรสักอย่างอะให้หนีบ
Let's rinse off the teeth.
หนีบ ให้มัน
Can you spray them with water?
ให้ฟัน
I run the suction to remove the water.
มันยึด ยึดแต่จริงๆส่วนมากอะฟันเรามันเท่ากันอยู่แล้วครับ มันมันเท่ากันอยู่แล้วนะครับ มันเพราะเขาไปใช้เครื่องคอมใช้อะไรแล้วให้มันคอมมัน ก็คือให้ทำคอมให้เรียบร้อยก็คือแบบยังไงเหล็กต้องผลิตมาตัวเท่านี้ให้มันตรงกับบล็อกบล็อกฟันเรา ต่อไปนะครับเขาบอกให้เอาเนี่ยเป่านะครับ ให้มันแห้ง ให้ฟันเนี่ยเราแห้งนะครับ ได้ครับนะให้ฟันเราแห้งนะครับอย่าคือปกติฟันเราจะมีน้ำลายถูกไหมนะครับ มันก็จะใช้เป่าให้อ่ะเป่าลิ้นด้วยอ่ะอ่าอ่าเป่าลูกกระเดือกด้วยนะครับอ่าแล้วก็เป่าตรงปากขอบปาก อันนี้ก็เห็นในเจ้าตัว เจ้าตัวที่เขาครอบปากมันเป็นซิลิโคนครับ มันไม่ใช่ซิลิโคนมันเออมันคือซิลิโคนไม่ให้แบบเราขูดปากสุด แล้วตอนที่เราเป่าอย่างเงี้ย ตอนเขาจะทำเป่าเนี่ยครับเขาจะมันไม่มีเออนั่นคือตอนบอกแค่ว่าก่อนจัดฟันนะครับ คือผมไปดูมา ก่อนจัดฟันเนี่ยเขาจะถอนฟันคุด ถ้าคุณมีฟันคุดเกินอะไรเงี้ยเขาจะต้องถอนก่อนทำฟัน ขูดหินปูนนะครับ ฉีดนู่นฉีดนี่บางทีจะใช้สีฟ้าทำให้มันขาวๆให้ฟันเราขาวก่อนนั่นเองนะครับโอเค continue ก่อนจัดฟันมันก็เป็นอย่างนี้นะแล้วก็ใช้ท่อดูดน้ำลายนะครับ หรือ ว่าดูดน้ำ
Let's spray some air to get the teeth nice and dry.
ออก โอเคครับ
Can you handle that for me?
ครับ นะครับ เสร็จแล้วก็เป่าให้แห้งทีนึง อ่า เป่าตรงนี้ฮะ เฮ้ย เมื่อกี้คือมันพ่นน้ำ เออ ผมพูดผิดนะครับ เมื่อกี้เขาพ่นล้างปากนะครับ แล้วก็ดูดน้ำให้ เสร็จแล้วก็อันนี้เป่าให้แห้ง ขอโทษ ขอโทษนะครับ ลืมไป เราเพิ่งขูดหินปูนอะไรเสร็จ มันเราลืมล้างปาก แต่ทำจริงๆตอนทำนะครับ เขาจะดูดแล้วนี่ทำตลอดนะครับ ตอนขูดหินปูนนะครับ
With the teeth dry, we'll now put a small amount of bonding agent on the teeth. Wipe a little bonder on each one.
ครับ เสร็จแล้วใช้เนี่ยมันเขาบอกว่ามันเป็นน้ำยาอะไรสักอย่างเนี่ยครับ น้ำยานะครับ ให้มันคือน้ำยา เออนะครับ ให้เราเอาแต้ม โอเค โอเคครับ ถูถูถู มันคือน้ำยาสีสี น้ำยา มันคือน้ำยา เออ นะครับ แต่ผมไม่รู้มันสีอะไร มันไม่มีสีมั้ง น่าจะเป็นสีเหลืองแบบนี้แหละมั้ง เออ นะครับ มันคือน้ำยานะ เดี๋ยวมาดูครับน้ำยานี้ตัวนี้ทำอะไรนะครับ จริงๆน้ำยานี้มันจะแบบใสๆใสมากๆนะครับ มันแทบมองไม่เห็นเลยนะครับ อ่า บางคนไปดูน้ำยา มันคือน้ำยาอะไรไปดูกันนะครับ น้ำยานี้ครับ เป็นน้ำยาเจ้าตัวยึดเหล็กครับนะครับ อ่า เราต้องทาให้ทั่วครับ เห็นเหล็กกับฟันไหม มันเหมือนเหมือนว่าเหมือนอารมณ์เหมือนกาวตาช้างอ่ะ แต่มันไม่ใช่กาวตาช้าง เป็นน้ำยานะครับ
We let the bonder dry for a minute or two so that it is sticky.
โอเค ผมทาหมดแล้วครับ
Then we place a bonded bracket onto it.
ครับผม เสร็จแล้วครับเขาให้เอาเหล็กติดนะครับ ให้ครบนะครับ จริงๆ จริงๆตอนที่ทำนะครับ เขาติดเนี่ย เขาจะติดซีกหนึ่ง แล้วก็เอาเครื่องสักอย่าง ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดสีฟ้า เดี๋ยวเราดูกันแล้วกัน ตึ๊ดทีนึงแล้วก็ทำ แล้วก็ติดทีนึงแล้วก็ตอนทำเงี้ยไม่ได้แบบแปะแปะมั่วๆนะเว้ย ต้องขยับเหล็กให้เท่าคงที่นะครับ หมอเขาจะรู้ส่วนมากหมอทำฟันเขาจะรู้แบบ เห็นไหมครับ ส่วนมากเราจะต้องแปะให้คงที่นะครับ อ่า โอเค อ่า ฟันคุณกี่อัน แล้วการดูแลนี่ครับ ต้องไปหาหมอทุกเดือนนั่นเองนะครับ เพื่อจะแบบเวลาฟันขึ้นอะไรเงี้ย เขาจะ เป็นคนจัดเหล็กเราให้
I will scrape off the excess bonding agent with a dental pick.
เรื่อยๆ ต้องดูการรับ ลาจากแพทย์
Now use a curing light to harden the bonding agent under the brackets.
นั่นเอง ดู ดูการรับ ดูแลจากแพทย์ ตลอดนะครับแล้วเราก็ต้องรักษาความสะอาดเราด้วย
Click to turn on the curing light.
อ่า เครื่องนี้นะครับ เขาจะให้เครื่องนี้นะครับ นะครับ ตึ๊ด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 นะฮะ อ่า เห็นไหมฮะ ทีละซีกนะครับ จริงๆมันทำทีละซีกนะ แต่จริงบางหมออาจจะต้องแม่งทำติดหมดกันมั้งแล้วค่อยติ๊กติ๊กติ๊กหรือเปล่า ความ แล้วแต่ความละเอียดอ่อนของแต่ละที่แล้วกันนะครับ อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกัน ผมดูเนี่ยฮะ ก็เลเซอร์ยิง อ่า นะฮะ ยิงให้เหล็กมันเท่าที่พอยิง พอยิงหมดแล้วนะครับ ก็ continue เลย นะ เสร็จแล้วเหล็กมันจะติด ครับ แบบขยับไป
Great job!
ได้
Now I'll put the bonded brackets on the rest of the teeth.
มันทำให้ เรา เวลาใส่ลวดให้ฟันเรามัน ดึงนะทำให้
There we are.
คงที่เดี๋ยวดูกันดีกว่า
While I was at it, I readjusted the molar bands and cemented them.
ครับ มอเตอร์แบน
We're ready to place the arch wires.
มอเตอร์แบน นะครับ
The arch wire is a thin wire that connects all of the teeth by going through each bracket.
อืม ครับ
Let's slip the wire into the brackets of the bands on the molars.
ครับ
Move the wire to the mouth to put it in place.
มอเตอร์แบนเป็นเหล็กนะครับ ไอ้ตัวนี้คือมอชื่อมอเตอร์แบนอะไรทุกอย่าง มันเป็นคือเหล็กลวดดัดฟันจริงๆ ตอนทำนะครับก็จะไล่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 นะครับ มา มาใส่เหล็กกันฟันกันดีกว่า อ่านะครับนี่ฮะนะครับแรกๆนะครับ ผมบอกเลยว่าตอนดัดฟันอาทิตย์แรกคุณจะปวดมาก นะครับ
Good job! We do not want the wires to poke our patient, so now that they are all snapped into place,
เพราะมัน มันดึง ฟัน นะครับ คุณจะปวด ฟันมากๆ พอ ผ่านไปสัก
I'll reduce the ends by clipping them off with pliers.
อาทิตย์หนึ่ง หรือ ว่าสองอาทิตย์แล้วนะครับมันจะเริ่มรู้สึก ธรรมดานะครับ
And there we are, the arch wire is in place.
อืม
Now we'll use elastic ligatures to make sure the arch wire does not fall out of the band.
ครับ ดรเจฟ ครับ
The ligatures are little rubber bands we snap over the front of the bonded bracket using a different pair of dental pliers.
อ่าต่อ ไปนะครับเป็นการใส่ สี สี นะครับอืม
Now you try. Place the ligature over the brackets indicated.
มาครับถึง ตรงนี้นะครับ คนจะถามว่าไอ้เจ้าตัวสีสีนี้นะครับ ที่เวลาเห็นเพื่อนยิ้มมีสีเขียว สีฟ้า สีอะไรเนี่ยไว้ทำอะไร จริงๆครับ มันเป็นตัวทำให้ฟันคนเราเนี่ยดูไม่น่ากลัวครับนะครับ ดูไม่น่ากลัวแต่ก่อนแบบมันเป็นเหล็กนะครับ คนดัดฟันเขาจะแบบเป็นเหล็กนะครับ มันจะยิ้มทีหรือเหล็กนะครับ มันน่ากลัว และอีกอย่างหนึ่งประโยชน์มันคือทำให้มันดูดูไม่น่ากลัวเสร็จแล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งคืออะไรของมันรู้ไหมครับ มันเป็นตัวยึดครับไม่ให้ลวดเราหลุดนั่นเองนะครับ คือเราลวดใส่ลวดแบบมันจะหลุดได้นะครับ นี่คือหนังยางคือแบบไม่ให้ลวดเราหลุดออกไปนะครับ โอเค นี่ฮะ อ่า บางคนไม่รู้ไง แต่บางคนดัดฟันเขาจะรู้อยู่แล้วนะครับ โอเค อ่า นะครับ ใส่ฟันใส่เสร็จแล้วครับ
And with the last ligature in place, our patient is done for today.
อืม
In the next few days, she might experience some initial discomfort.
คือดูยิ้มมันดิ
She should plan on eating soft foods and taking over-the-counter pain relievers if needed.
ดูเขายิ้ม ดิครับ โอ้โห อืมฮึ
Orthodontic wax can also relieve discomfort.
ครับ
If there is a real problem, she can always call the orthodontist. It is important to take more time brushing and flossing when you have braces, as food can get lodged between the wires and the teeth.
อันนี้ครับคือการ ดูแลนะครับ ไอ้เจ้านี่ มันเหมือนไอ้ที่ไ อ้เจ้าเครื่องมือสีสี แดงเห็นไหมครับ มันคือที่ เอาไว้
Our patient will have regular appointments about once a month for the next six months,
ซอกฟัน ตรงซอก ชีตรงซอก
and then space them out after that.
ซอกตรงไหนวะซอกตรงเนี้ย เออตรงซอกตรงเนี้ยนะ
The treatment usually takes about one year with braces, and then additional time with a retainer.
ครับ เพราะความสะอาดเราทำ ไม่ถึงนะครับ แล้วบอกให้ ดูแลบ่อยนะครับ
The tube length will vary by patient.
พอเขาบอกว่า ตัดเหล็กดัดฟันเสร็จแล้วนะครับ เขาจะเอา เหล็กออก
She might also need additional equipment such as elastic bands, coil springs, or headgear.
เอาอะไร ออกนะ ครับแล้วจะให้ ไอ้สีหลายๆสีอ่ะใส่แทน นะครับ มันจะได้ เบา กว่าตอนที่ใส่เหล็กดัด
We will not know until we see how she responds to the braces.
ฟัน นะครับ แล้วการ ดัดฟันนะครับ
There you have it.
มันมีหลายเกรด
The braces are in place, and our patient is on the way to a beautiful straight smile.
มี diamond มีอะไรนะครับ มัน จะ คุณภาพกว่า ไอ้ที่เป็นยางนั่นเองใช่ไหม ไอ้ที่ยางนั่น
Thanks for coming by Surgery Squad.
คือทำแบบ ปกติ ไอ้ที่
Why not check out one of our other procedures here on surgery squad dot com?
diamond คือแบบ พัฒนาแล้วมันจะดีกว่านี้นั่นเองนะครับ ก็คือนั่นแหละมันจะมีคุณภาพเกรดแต่ละการทำฟันแต่การทำฟันทีนึงก็แพงมากๆนะครับทำทีจากทีสี่หมื่นนะครับสี่หมื่นห้าห้าหมื่นประมาณนี้นะครับ แต่ก็แล้วแต่แต่ที่เขาจะมีผ่อนบ้างทำรอบแรกห้าพันทำรอบแรกหมื่นหนึ่งก็แล้วแต่ละที่นั่นเองนะครับผม แต่ผมเชื่อเลยนะครับ การดัดฟันของคุณนะครับ จะทำให้คุณนะครับ ยิ้มสวยขึ้นนะครับ จะทำให้คุณเข้าสังคมได้ง่ายนะครับ บางคนเขาดัดฟันนะครับ มันมันบางทีคนเป็นแฟชั่นแต่จริงนะครับ จัดฟันนี่ครับต้องมีความสะอาดที่ต้อง เขาเรียกอะไรอ่ะแบบ ทำให้มันตรงต่อเวลาแล้วเวลากินอาหารต้องแปรงฟันตลอดขัดตลอดคือคุณต้องอนามัยมากๆคุณต้องรักษารักษามากๆครับ คือคุณต้องทำความสะอาดมันบ่อยๆนะครับไม่งั้นจะเกิดหินปูน นะครับพอเกิดหินปูนปั๊บ คุณเห็นไอ้ตรงซี่สีชมพูที่ผมเคยให้คุณดูไหมครับ ไอ้ที่เป็นยางนะครับตรงนั้นนะครับพอคุณถอดเหล็กดัดฟันออกปั๊บ ตรงนั้นแหละครับมันจะเป็นสีขาวๆที่เดียวที่อื่นจะเหลืองหมดเลย นะครับแล้วมันจะทำความสะอาดไม่ได้ไม่มีวิธีอะไรแก้แล้วนะครับ เดี๋ยวไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมเอาไปให้หาหาให้ดูแล้วกันตอนจบนั่นเองนะครับ แล้วบอกเลยว่า เดี๋ยวจะมีภาพตอนที่ยังไม่ดัดฟันแล้วกันนะครับแล้วจนดัดฟันจนฟันคุณสวยเดี๋ยวผมมีให้ดูนะครับแล้วก็ โอเคนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ครับ subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆทุกวันของผมนะครับแล้วก็ผมนะครับจะมาทำซีรีส์หมอต่อไปนะครับดูข้างหลังนะครับมีการทำนู่นทำนี่ครับผมเชื่อเลยว่าเราจะ up level นะครับความน่ากลัวมากขึ้นกว่านี้นะครับแล้วแรกๆเราจะทำ soft ๆไปก่อนนะครับแล้วหลังๆเราจะเริ่มเป็นหมอโรคจิตแล้วครับนะครับผ่าตัดนู่นผ่าตัดนี่นะครับโอเคนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดไลค์ยังนะครับแล้วก็คอมเมนต์นะครับอยากให้ผมทำอะไรต่อไป แล้วอย่างหนึ่งครับแล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับนะครับแล้วก็พูดคุยกับผมได้กดติดตาม Facebook ผมได้นะครับแฟนเพจผมได้นะครับแล้วก็ Instagram ของผมใต้ description นะครับไปดูกันได้นะครับผม นะครับสวัสดีครับหมอโบ้ทนะครับต้องจับเท่านี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย ต่อไปทำอะไรกันดีกว่านะครับนะคอมเมนต์มานะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณที่ดูจบคลิปนะครับบ๊ายบาย ต่อไปนะครับผมเป็นภาพการจัดฟันนะครับตั้งแต่ยังไม่เคยจัดฟันแบบฟันเละๆเลยนะครับจนจัดฟันเสร็จนะครับก็จะได้สภาพแบบนี้ครับผม ต่อไปนะครับ เห็นยางสีขาวไหมครับมาเราจะบอกครับว่ายางสีขาวมันใช้ไว้ทำอะไรนะครับผมบอกเลย part นี้ความรู้สุดๆเจ้ายางตัวนี้นะครับบางคนคิดครับว่าเฮ้ยทำไมเพื่อนมีทำไมเราไม่มีบางคนคิดว่าแบบหมอลืมไปเปล่าหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่ครับมันอยู่ที่การวางแผนการจัดฟันของหมอนั่นเองนะครับผมบางทีฟันเราไม่เข้าที่เขาก็ให้เราใช้ยางรัดเพื่อจะให้มันดึงฟันลงมานั่นเองนะครับผมอ่าดูตามภาพเห็นไหมครับบางคนคิดว่าหมอลืมจริงๆไม่ใช่ครับอยู่ที่การวางแผนของหมอจัดฟันของเรานั่นเอง อ่านี่ครับประมาณแบบนี้เนาะ นะครับ นี่เห็นไหมแล้วก็ใส่ยางนี่เพื่อล็อกลวดด้วยแล้วก็เพื่อให้มันดึงนั่นเอง นะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับไปดูคลิปนี้ครับเป็นคลิป ที่ผมเคยพูดไว้นะครับเป็นความรู้นะครับผม
บริเวณที่มันจะมีเชื้อโรคสะสมอยู่เยอะคือบริเวณที่อยู่รอบๆเครื่องมือจัดฟัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณที่อยู่ระหว่างเครื่องมือจัดฟันกับเหงือกนะคะ ถ้าเป็นข้างล่างก็คือเนี่ยบริเวณที่อยู่ ข้างล่างกว่าเครื่องมือจัดฟันนะ เอ่อเราต้องทำความสะอาดให้ดีนะคะ ระหว่างที่จัดฟันไม่อย่างนั้นเนี่ยพอเราถอดเครื่องมือแล้วหน้าตาจะเป็นแบบนี้เลย ก็คือตำแหน่งตรงเนี้ยคือตำแหน่งที่เคยมีเครื่องมือจัดฟันอยู่เดิมนะคะ โดยรอบมีเชื้อโรคเต็มไปหมดเลยสะสมอยู่ก็จะเริ่มเป็นด่างขาวๆแล้วข่าวร้ายคือมันแก้ไขอะไรไม่ได้ นะ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยตลอดไป ฟันอุตส่าห์เรียงสวยและกลายเป็นว่าสีมันไม่สวยนะคะ อันนี้คืออย่างที่หนึ่ง อีกอย่างหนึ่งสิ่งที่จะเกิดขึ้นแล้วเราสังเกตเองง่ายๆก็คือ ถ้าระหว่างจัดฟันเห็นเนี่ยเห็นเหงือกมันบวมๆฉุๆอย่างเงี้ย นะคะ หรือเหงือกมีสีแดง แปลว่าตรงนั้นน่ะไม่สะอาดนะคะ ก็คือต้องทำความสะอาดให้ได้นะ ไม่อย่างนั้นถ้าเราปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้นานๆ ต่อให้เราถอดเครื่องมือจัดฟันออกแล้ว เหงือกก็ยังโตอยู่เหมือนเดิมนะ ยังต้องไปตัดเหงือกไปทำอะไรต่อนะ
นี่นะครับก็เป็นคลิปความรู้นะครับสำหรับหมอโบ๊ทนะครับก็ ดูนะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้นะครับให้ทุกคนรู้จักโบ๊ทมากขึ้นผมมากขึ้นนั่นเองนะครับก็คุณสามารถนะครับดูคลิปต่อไปได้นะครับผม ข้างๆนี้เลย